รีวิวรถหน่อยครับ เพิ่งล้างเสร็จ เครื่องเดิมนะครับ เดิมลงกลึง ฟาสโตนะ ไม่ใช่เดิมโรงงาน ภายในก็โล่งๆครับ ผมเน้นสายรื้อไม่ได้สายเก็บ อันไหนไม่ใช้ก็ถอดออกหมด มีค้ำสองอันนะครับ ก็อันนี้เห็นคนถามมาว่าทำที่ไหน พี่ชายผมทำมาให้นะครับ พี่ดาม จี อี สีส้มอะครับ ผมก็จำไม่ได้ว่าทำที่ไหนมานะครับ ท่อของอะไร โนแบนครับ ท่อไม่ได้ตีแบนนะครับ เสียงก็ตามในคลิปที่เคยได้ยิน วันนี้ไม่ได้สตาร์ทนะครับ ชาวบ้านจะไล่ออกจากหมู่บ้านแล้ว ก็ประมาณนี้ครับ ไม่ได้มีอะไรมาก ที่เหลือก็แต่งตามคนอื่นเขา เห็นมีคนอยากเห็นรถก็ไม่ต้องถ่ายรูปครับ รีวิวอย่างนี้แล้วกัน โอเคนะครับ